สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับ หลังจากห่างหายไปหนึ่งคืน โดยที่ไม่ได้มาถ่ายบอลนะครับเจ้าชายถ่ายบอลวันนี้นะฮะก็เลยมาถ่ายในวันที่ ห้า เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเอาเราข้ามไปในคืนวันที่สี่เพราะติดภารกิจนะครับแต่ว่าก็ถูกต้องตามเป้าหมายนะฮะเพราะว่าเจ้าชายบอกอยู่แล้วว่าแชมป์ที่อยู่ในใจก็มีสามทีมบราซิลฝรั่งเศสและก็อังกฤษปรากฏว่าวันที่สี่ที่เจ้าชายไม่ได้ทายนี่นะฮะวินทั้งคู่เลยนะครับค่ำคืนวันนี้ครับคู่แรกฮะญี่ปุ่นยุ่นปี้กับโครเอเชีย เจ้าชายชี้ชัดนะครับไปที่ญี่ปุ่นจะเป็นผู้ชนะโครเอเชียนะครับถึงจะมีซุปเปอร์สตาร์เยอะๆก็แล้วแต่แต่เห็นญี่ปุ่นเล่นตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดา จึงให้ญี่ปุ่นเป็นผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้ส่วนคู่ดึกครับท่านผู้ชมครับนี่ก็อยู่ในเต็งอีกแล้วที่เจ้าชายทายเอาไว้ว่าจะได้ชูถ้วยฟีฟ่าคัพกาตาร์สองพันยี่สิบสองนี้นะฮะนั่นก็คือบราซิลจะพบกับเกาหลีใต้อืมเกาหลีใต้เนี่ยดูกันจริงๆจังๆเนี่ยนะครับก็ค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วก็ดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมก็ยังยกให้เป็นบราซิลที่เป็นผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้นะครับเจ้าชายทายบอลนะฮะเชียร์สามทีมที่อยู่ในใจมาตลอดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ในศึกฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงกาตาร์ครั้งนี้นะฮะเต็งหนึ่งบราซิลเต็งสองฝรั่งเศสเต็งสามอังกฤษนะครับเช่นเดิมเชียร์ฟุตบอลให้มีความสุขนะครับและก็สนุกด้วยสวัสดีครับ